กลับมาอีกครั้งกับเรื่องราวของครอบครัวซูเปอร์ฮีโร่ดูเหมือนว่าครอบครัวของพวกเขาจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุข บ๊อบพาหรือมิสเตอร์อินเครดิเบิลรับบทเป็นคุณพ่อบ้านที่คอยดูแลเด็กๆ ต่างจากเฮเลนภรรยาของเขาที่จะต้องออกไปต่อสู้กับเหล่าร้าย ปราบอาชญากรรม และเมื่อวายร้ายตัวใหม่สุดโหดปรากฏตัวขึ้น พวกเขาจึงต้องกลับมารวมทีมซูเปอร์ฮีโร่อีกครั้ง วันนี้ทอล์กฟิล์มขอนำเสนอภาพยนตร์แอนิเมชันจากดิสนีย์และพิกซ่าในปี 2018 เรื่อง The Incredibles รวมเหล่ายอดคนพิทักษ์โลก 2 คลิปนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆครับ จะทำให้ทุกคนเข้าใจหนังเรื่องนี้ภายในเวลาไม่เกิน 20 นาที ถ้าพร้อมแล้วไปชมเรื่องราวของครอบครัวซูเปอร์ฮีโร่กัน ในตอนเริ่มเรื่องมา ก็เป็นเรื่องที่ดำเนินต่อจากภาคที่แล้ว ในวันที่โรงเรียนของเด็กๆจัดกิจกรรม มีวายร้ายบุกมาอย่างไม่ทันตั้งตัวทำให้ครอบครัวต้องช่วยกันเพื่อที่จะหยุดแผนการร้าย แต่เจ้าอันเดอร์ไมเนอร์ก็หนีไปได้ โชคดีที่พวกเขาหยุดเครื่องจักรที่กำลังทำงานไว้ได้ด้วย แต่ก็สร้างความไม่พอใจให้คนหลายๆฝ่ายโดยเฉพาะรัฐบาล และในเหตุการณ์ครั้งนี้โทนี่ เด็กหนุ่มที่ไวโอเลตนัดดูหนังด้วย เห็นเธอและครอบครัวใช้พลังซูเปอร์ฮีโร่ทำให้ริกต้องมาช่วยพาพวกเขาเก็บกวาด ลบความทรงจำของโทนี่ออกไปเป็นงานสุดท้าย ก่อนที่หน่วยของเขาจะถูกยุบลง ในระหว่างที่คู่สามีภรรยากำลังหาทางออกให้กับครอบครัว โฟรโซนที่เป็นเพื่อนเก่าของพวกเขาก็เข้ามาหา แนะนำงานเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ให้ พร้อมกับรองรับว่าตรวจสอบมาอย่างดี ทั้ง 3 คนจึงไปตามนัดหมายทำให้พวกเขาพบกับวิน นักธุรกิจหนุ่มผู้คลั่งไคล้ซูเปอร์ฮีโร่และเอเวอลิน พี่สาวของเขา วินเสนอข้อตกลงที่จะช่วยสร้างภาพลักษณ์ของซูเปอร์ฮีโร่ให้คนจดจำไปในทางที่ดี เพื่อให้ยอดมนุษย์กลับมาทำงานได้อย่างถูกกฎหมายอีกครั้ง โดยมีหมากตัวแรกในการเปิดกระดานก็คือ Elastic Girl นั่นทำให้บ๊อบต้องรับบทเป็นคุณพ่อบ้านคอยดูแลลูกๆแทนเฮเลน พวกเขาทั้งครอบครัวย้ายมาเข้าบ้านหลังใหม่ ชีวิตดูแฮปปี้ คืนวันดีๆกำลังหลั่งไหลเข้ามา เฮเลนออกไปทำงานพร้อมกับชุดใหม่และรถคู่ใจคันใหม่ของเธอ เธอดักฟังวิทยุตำรวจก่อนจะไปยังสถานีรถไฟที่กำลังเปิดตัวใหม่ และเหตุขัดข้องก็เกิดขึ้น เมื่อขบวนรถไฟควบคุมไม่ได้ เธอรีบไล่ตามไปหยุดขบวนรถไฟทันที และสำเร็จครับ ภารกิจแรกเป็นไปอย่างเรียบร้อย ถ้าไม่ติดที่ว่ามีข้อความแปลกๆปรากฏบนหน้าจอ และในวันเดียวกันบ๊อบก็ตื่นขึ้นมาดูแลลูกๆ ส่งไวโอเลตและแดชขึ้นรถ แล้วก็กลับมาดูแลแจ็คแจ็คต่อ ทั้งทำอาหารและอ่านนิทานก่อนนอน แต่ดูเหมือนคนที่กำลังจะนอนนี่คือนายนะบ๊อบ หลังจากส่งแจ็คแจ็คเข้านอน ไวโอเลตที่ออกไปตามนัดดูหนังก็กลับมาด้วยความเสียใจ เพราะโทนี่เด็กหนุ่มที่เธอแอบชอบไม่มาตามนัด บ๊อบพยายามจะเข้าไปปลอบ แต่ก็ถูกปฏิเสธทำให้เขาต้องยอมถอยให้ ในกลางดึกที่ทุกคนกำลังหลับ เจ้าหนูน้อยตัวแสบอย่างแจ็คแจ็คก็ออกไปทะเลาะกับสกังทำให้พวกเราได้เห็นความหลากหลายของพลังของเขา เฮเลนโทรเข้ามาเพื่อเช็คความเรียบร้อย พวกเขาก็พูดคุยกันไม่นาน เฮเลนเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้บ๊อบไม่พอใจนัก แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ วันต่อมาบ๊อบปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ พยายามทำหน้าที่คุณพ่อบ้านที่ดี ช่วยติวหนังสือให้แดช และส่งเด็กๆไปโรงเรียน ทางด้านของเฮเลน เธอก็กำลังจะให้สัมภาษณ์กับสื่อครั้งแรก แต่เหตุการณ์ร้ายก็เกิดขึ้น เมื่อวายร้ายตัวใหม่ควบคุมผู้คนผ่านหน้าจอทำให้ท่านทูตที่แวะมาหาเธอตกอยู่ในอันตราย เฮเลนรีบตามฮอไปทันที เธอใช้พลังของเธอดีดตัวขึ้นไปบนฮอ และเข้าไปช่วยเหลือท่านทูตออกมาได้อย่างปลอดภัย ในบ้านหลังใหญ่ คุณพ่อกำลังทำอาหารให้ลูกๆของเขา ไวโอเลตยอมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอให้บ๊อบฟัง และนั่นก็ทำให้เธอรู้ว่าพ่อของเธอบอกเรื่องโทนี่กับริกทำให้เขาถูกลบความทรงจำ โอ้ย มาทำกับรักแรกอย่างนี้ได้ยังไง เธอโมโหมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ทำได้แค่ระบายอารมณ์กับชุดซูเปอร์ฮีโร่ของเธอ ดีนะไม่พังบ้าน ด้านของเฮเลน เธอกำลังเดินทางไปพบวิน ตามเส้นทางที่เธอไปมีผู้คนมากมายออกมาสนับสนุนเธอ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังติดอยู่ในใจของเธอก็คือวายร้ายตนนั้นยังลอยนวลอยู่ วินได้ฟังและบอกความเห็นของเขากับเธอ เขาอธิบายแผนงานที่จะมีการลงนามสนธิสัญญาซูเปอร์ฮีโร่ให้เฮเลนฟัง ก่อนที่จะพาเธอไปพบกับซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นๆ งานค็อกเทลเล็กๆ ถูกจัดขึ้น ทุกคนได้ทำความรู้จักกัน เฮเลนนั่งคุยอยู่กับเอเวอลีน ทั้งสองดูเหมือนจะเข้ากันได้เป็นอย่างดี และแผนการของสองสาวก็เริ่มขึ้น เฮเลน call โทรศัพท์ให้สัมภาษณ์ตามกำหนดการ เพื่อล่อให้ตัวร้ายออกมา และมันก็เป็นไปตามแผนครับ เอเวอลีนสร้างเครื่องเจาะสัญญาณให้กับเฮเลนทำให้เธอตามตัวจนพบวายร้าย และวายร้ายก็ถูกจับในที่สุด ตัดภาพกลับมาที่บ้าน บรรยากาศในครอบครัวก็ไม่ค่อยดีนัก บ๊อบพยายามปรับตัวเพื่อดูแลเด็กๆ แต่มันก็เป็นเรื่องที่เหนื่อยกว่าที่คิด และมันก็ถึงขีดจำกัดของเขาแล้วด้วย บ๊อบเริ่มสติแตกทำเด็กๆนิ่งไป ก่อนที่จะรีบโทรตามโฟโซนมา โฟโซนที่มาถึงก็รู้สึกตกใจมากกับพลังของแจ็คแจ็คและช่วยหาทางออกให้กับเพื่อนรัก บ๊อบเดินทางไปหาเอ็ดนาเพื่อขอคำปรึกษาจากเธอ เอ็ดนารับแจ็คแจ็คมาพักที่บ้าน เพราะเธอสนใจในความพิเศษของเด็กน้อยตัวนี้ทำให้บ๊อบได้มีเวลาปรับความเข้าใจกับไวโอเลตและได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ คืนวันเดียวกัน วินกำลังจัดงานเลี้ยงให้กับเฮเลน ที่สามารถปราบวายร้ายได้สำเร็จซูเปอร์ฮีโร่กลับมาเป็นที่ยอมรับอีกครั้ง และในหลายประเทศทั่วโลกก็กำลังจะลงนาม เพื่อให้ซูเปอร์ฮีโร่กลับมาอย่างถูกกฎหมาย แต่ก่อนงานเลี้ยงจะจบ เฮเลนสังเกตเห็นบางอย่างที่มันดูผิดปกติ เธอพูดคุยเรื่องนี้กับเอเวอลีนทำให้ทั้งสองเริ่มสงสัย ว่าวายร้ายตัวนี้ถูกกำจัดไปแล้วจริงหรือไม่ แต่ก่อนที่เธอจะตั้งตัวได้เอเวอลินก็ดันแว่นควบคุมใส่ให้กับเฮเลนอ้าวนี่มันยังไงกันนี่วันต่อมาหลังจากที่บ๊อบนอนเต็มอิ่มเขากลับมาหาเอ็ดนาแจ็คแจ็คที่ดูเข้ากันได้ดีทำให้บ๊อบแปลกใจเอ็ดนาพาเขาไปที่ห้องทดลองชุดพร้อมกับอธิบายพลังของแจ็คแจ็คและวิธีการเลี้ยงเด็กไปด้วยทุกอย่างดูเรียบร้อยดียกเว้นเฮเลนที่ถูกควบคุมเธอตื่นขึ้นมาในห้องเยือกแข็งที่ทำให้เธอไม่สามารถขยับร่างกายได้เอเวอลินเล่าถึงความเกลียดชังที่เธอมีต่อซูเปอร์ฮีโร่เพราะพ่อของเธอเอาแต่ต้องการพึ่งฮีโร่ทำให้เขาต้องเสียชีวิตเธอจึงเชื่อมั่นในสิ่งที่เธอคิดมาตลอดว่าซูเปอร์ฮีโร่ไม่สามารถช่วยเธอได้เสมอไปซูเปอร์ฮีโร่ทำให้ผู้คนอ่อนแอและความปรารถนาของเธอก็คือการทำให้ซูเปอร์ฮีโร่ผิดกฎหมายไปตลอดชีวิตเอเวอลินวางแผนต่อโดยการเรียกให้บ๊อบไปที่เรือที่จะทำการลงนามสนธิสัญญาโฟรโซนถูกเรียกให้มาเป็นพี่เลี้ยงเด็กๆก่อนที่เขาจะออกไปซูเปอร์ฮีโร่ที่ถูกควบคุมถูกส่งตัวมารับเด็กๆแต่โชคดีที่โฟรโซนเข้ามาขัดจังหวะได้ทันพวกเขาต่อสู้กันในบ้านหลังใหญ่โฟรโซนพยายามถ่วงเวลาเอาไว้แต่เขาเองก็พลาดท่าแต่ยังโชคดีที่เด็กๆสามารถหนีรอดไปได้เด็กๆช่วยกันวางแผนที่จะช่วยครอบครัวของพวกเขาก่อนที่จะสั่งให้เครื่องบินตามไปที่เรือพวกเขาตามมาได้สำเร็จพอดีกับที่งานลงนามเริ่มขึ้นเด็กๆแอบเข้ามาบนเรือพร้อมกับหนีการตามล่าพวกเขาเนี่ยเกือบพลาดท่าถ้าแจ็คแจ็คไม่โกรธขึ้นมาซะก่อนไอตัวเล็กนี่มันสุดยอดเลยเจ้าตัวเล็กขยายร่างตัวเองจนใหญ่ก่อนจะวิ่งหนีออกไปพี่ๆของเขาไล่ตามออกไปทันทีแต่ด้วยพลังของเด็กน้อยทำให้ตามตัวได้ยากในห้องประชุมทุกคนกำลังจะถ่ายภาพรวมภาพสะกดจิตปรากฏขึ้นทำให้ทั้งห้องนิ่งไปแผนการของเอเวอลีนกำลังจะสำเร็จแล้วเธอควบคุมซูเปอร์ฮีโร่ให้ทำลายแผงควบคุมของเรือแจ็คแจ็คที่เข้ามาเจอเฮเลนก็รีบลอยไปหาเธอทันทีพลังจิตทำให้แว่นของเฮเลนหลุดออกทำให้เธอรู้สึกตัวก่อนที่จะเข้าไปช่วยบ๊อบและโฟรโซนพวกเขาต้องร่วมมือกันเพื่อหยุดแผนการของเอเวอลีนการปะทะกับซูเปอร์ฮีโร่ที่ถูกควบคุมเกิดขึ้นทันทีเมื่อเอเวอลินสั่งการพวกเขาแยกกันสู้ก่อนจะช่วยเหลือเพื่อนซูเปอร์ฮีโร่แต่เอเวอลินวางแผนมาเป็นอย่างดีเธอลากตัวพี่ชายเพื่อหลบหนีแต่วินไม่ยอมเขากระโดดลงจากเครื่องกลับมายังเรือเอเวอลินตัดสินใจทิ้งเขาก่อนที่จะหลบหนีไปเฮเลนที่ตามไปเกือบจะไม่ทันแล้วแต่ถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพลังมิติแต่เธอก็พลาดเพราะเอเวอลินดึงอากาศออกจากบนเครื่องหมดทำให้เธอขาดออกซิเจนทุกอย่างกำลังจะแย่ลงเธอใช้สติสุดท้ายยิงปืนออกไปทำให้กระจกแตกเอเวอลินถูกแรงลมดันออกจากยานและนั่นทำให้เฮเลนต้องรีบตามไปจับเธอเอาไว้ บนเรือบ๊อบและลูกๆช่วยกันหาวิธีเปลี่ยนทิศทางของเรือที่กำลังจะพุ่งชนฝั่งวินที่หนีจากน้องสาวมาเข้าไปช่วยนักการทูตและพาพวกเขาไปยังที่ปลอดภัย พอดีกับที่บ๊อบเปลี่ยนทิศทางใบพัดได้สำเร็จโฟรโซนช่วยสร้างน้ำแข็งเพื่อลดแรงปะทะที่กำลังจะเกิดขึ้น ทุกคนบนเรือปลอดภัย เอเวอลินถูกจับและโลกให้การยอมรับซูเปอร์ฮีโร่อีกครั้ง แล้วเรื่องวุ่นๆทั้งหมดก็จบลงอย่างมีความสุขการมีความคิดเป็นของตัวเองและเชื่อมั่นในตัวเองนั้นไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่สิ่งที่เราต้องเชื่อมั่นจะต้องไม่เบียดเบียนหรือทำร้ายใคร ข้อคิดดีๆจากหนังเรื่องนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับหนังภาคต่อแอนิเมชันสุดมัน ที่ต้องรอคอยกันถึง 14 ปี เรียกได้ว่าเป็นการรอคอยหนังที่คุ้มค่าที่สุดอีกเรื่องหนึ่ง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ Subscribe เพื่อเป็นแรงผลักดันให้เราทำคลิปดีๆต่อไป อย่าลืมไปดูหนังเรื่องนี้แบบเต็มๆด้วยนะครับ มันมากขอบอกทอกับฟิล์มขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม และหวังว่าเราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปนะครับ